สวัสดีจ้า วันนี้พี่อ๋อยจะทำเมนูพิเศษให้น้องชายทาน ชื่อว่าไข่ลูกสะใภ้ให้น้องโอชานะคะ เดี๋ยวพี่อ๋อยทอดไข่ ไข่ลูกสะใภ้ก็เหมือนกับว่าไข่อะเราก็เหมือนกับเราเจียวไข่นี่แหละ พี่อ๋อยเจียวไข่ แล้วก็มีเดี๋ยวพี่อ๋อยเดี๋ยวเจียวไข่ก่อน เจียวไข่นะวันนี้ วันนี้เป็นเมนูพิเศษให้น้องชาย น้องโอชาเด็กดื้อ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเจียวไข่สักสามใบ สามหรือสี่ใบ พี่อ๋อยทำน้ำไว้แล้ว อันนี้น้ำไข่ลูกเขย แล้วก็มีหอมเจียว หอมเจียว แล้วก็ผักชี ผักชีนะคะ เดี๋ยวพี่อ๋อยจัดจานให้ดู เดี๋ยวเจียวไข่ก่อน เหมือนเจียวไข่ดาวเนี่ยลูกมีน้อง นี่เห็นไหม เหมือนเราเจียวไข่ แต่ไข่ลูกเขยอ่ะ มันเหมือนเราเอาไข่ไปต้มก่อนไง ต้มไข่ แล้วก็เอามา มาทอดเป็นลูกอ่ะ แต่เนี้ย เห็นน้องเขาบอกนะ แค่เอาไข่ไปเจียว เนี่ย เหมือน เหมือนเราเจียวไข่อย่างเงี้ยจ้ะ แล้วแต่เราจะชอบกรอบหรือว่าจะชอบแบบนิ่มๆ หรือชอบขอบกรอบๆ เหมือน เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ก็เราเดี๋ยวใส่จาน พี่อ๋อยจะเอาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจัดจานให้ดูสวยๆนะ สักสามใบ ไข่ ทำไมเขาเรียกไข่ลูกสะใภ้ เพราะว่ามันเป็นไข่ดาวไง ไข่ดาว ดาวก็เหมือนกับผู้หญิงอ่ะ ก็เลยเรียกเป็นลูกสะใภ้มั้ง คิดว่านะ <laughs> เดี๋ยวพี่อ๋อยจะเอาที่ตักใส่กัน เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวทอดสักสามใบ อ่า หนึ่งใบเสร็จแล้วนะ หนึ่งใบ เดี๋ยวใบที่สอง แค่ทอดไข่แค่นั้นแหละลูก แล้วเดี๋ยวพี่อ๋อยจะจัดจานให้ดู อันนี้เป็นเมนูที่น้องชายขอมา อ่า ใบที่สอง พอดีพี่อ๋อยมีไข่มีไข่อยู่สี่ใบเดี๋ยว ใจเย็น ทำอาหารมันก็ทำให้เราใจเย็น เนาะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็มี ต้มยำซีฟู้ด ของคนที่บ้านแล้วพี่อ๋อยก็จะทานนี่แหละ ไข่ลูกสะใภ้นี่แหละไม่รู้น้องๆเขาตั้งชื่อให้ไข่ลูกสะใภ้ <laughs> เอ้ยน้องๆเราเห็นไหมคะ เจียวไข่ เจียวไข่เนาะเนี่ยเนี่ย คือเราไม่ต้องเอาไข่ไปต้มไงเหมือนเรา ไข่ดาวเนี่ย เพราะว่าดาวนี่มันก็ชื่อก็ประมาณผู้หญิงแล้วไง เห็นน้องเดชาบอกว่าถ้าจะเป็นไข่ลูกสะใภ้ต้องเอาไข่ไปเจียวนี่แหละไข่ดาวนี่แหละเป็นไข่ลูกสะใภ้เออ ก็กู๊ดไอเดียดีเห็นไหมคะเนี่ย เพราะว่าเราเจียวไข่มันก็ แต่ถ้าเราจะทาน ส่วนมากพี่อ๋อยจะทานเป็นแบบเป็นพวกไข่ต้มเห็นไหมคะเนี่ยเราเจียวไข่ เราพี่อ๋อยจะชอบแบบซอฟต์นิดนึง คือจะไม่ให้ขอบมันกรอบแล้วแต่นะอันนี้พี่อ๋อยคือแล้วแต่ความชอบเลย แล้วก็ เวลาตอกไข่นะคะ อย่าตอกลงไปในในน้ำมันนะ เราต้องตอกใส่ใส่ถ้วยไว้ เพราะว่าอันนี้เป็น เป็นเกร็ดความรู้นะถ้าสมมุติว่าเราตอกไข่อะ ลงไปในเนี้ยเราไม่รู้ว่าไข่ข้างในมันเป็นยังไงคือตอกใส่ถ้วยไว้ก่อน เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเออไข่เสียไม่เสียบางทีเราซื้อไข่มาเนี่ย เออเราอาจจะเจอไข่ไม่ดีไงพอเราใส่ลงไปในน้ำมันมันอาจจะกระเด็นหรือว่าอะไรเงี้ยต้องระวังนะคะ เนี่ยพี่อ๋อยจะตอกไข่ใส่ถ้วยใส่ชามเล็กๆอย่างเงี้ยจ้ะ นี่เห็นไหม เนี่ย ทำอาหารเราก็ใจเย็นนิดนึง ฮะ อันนี้เมนูเมนูขอมาจัดไป <laughs> ให้น้องโอชากับน้องโอเล่เห็นน้องเขาคอมเมนต์มาว่า มีไข่ลูกเขยแล้ว ไข่ลูกสะใภ้มีไหม อ้าว น้องน้องๆขอมาพี่อ๋อยถ้าถ้าผ้าพี่อ๋อยทำได้พี่อ๋อยก็จะทำให้ เห็นไหมคะเดี๋ยวอีกใบหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อ๋อยจัดจานให้ดูเนาะสวยๆ ถ้าไข่ดาถ้าเป็นไข่ลูกสะใภ้นะพี่อ๋อยคิดว่านะขอบมันจะไม่เอ่อไม่ต้องกรอบมากก็ได้นะ พี่อ๋อยคิดอย่างนั้นนะคะ คือมันจะทำให้เหมือนกับว่า นิ่มนวลน่ะนวลนวลน่ะนะเนี่ย เนี่ย คือจะไข่เพราะว่าไข่นี่มันสุกง่ายอยู่แล้วแหละ ไข่เนี่ยสุกง่ายเดี๋ยวอีกใบหนึ่งเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวพี่อ๋อยจัดจานให้ดูนะ พอดีทำต้มยำซีฟู้ดให้คนที่บ้านทานเมื่อเช้า พี่อ๋อยก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยเที่ยงพอดี อ่าเห็นไหมคะเดี๋ยว เดี๋ยวทำอีกใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่อ๋อยจัดจานให้ดูสวยๆนะ นี่ ไข่ดาวก็คงจะแบบว่าเนี่ยเอาสุกพอพอดีพอดี บางคนนี่เขาทานแบบเป็นไข่ลวกเลยนะพี่อ๋อยทานอย่างนั้นไม่ค่อยได้อะ พี่อ๋อยถ้าจะทานก็ประมาณแบบสุกสุกครึ่งหนึ่งอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยสุกเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่อ๋อยจะจัดจานให้ดูนะ เนี่ย คือเราจะข้างในมันอาจจะคล้ายๆกับยางมะตูมนิดนึงอ่ะ คือพี่อ๋อยจะชอบประมาณแบบนี้นะแล้วแต่คนชอบเลย เนี่ยเดี๋ยว เนี่ย แล้วก็ขอบขอบมันก็จะนิ่มๆนิดนึง เนี่ยพี่อ๋อยจะเอาน้ำมันออกให้มากที่สุด คือเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่อ๋อยจะทำให้ดูนะคะ ไข่ลูกเขยของโอชา ดูสิเนี่ย ไข่ลูกเขย ใบนี้รู้สึกจะกรอบไปนิดนึงเนี่ยคือ จะขอบขอบมันจะเนียนๆนะคะ แล้วก็พี่อ๋อยก็จะเอาน้ำ น้ำมะขาม น้ำมะขามใส่ เนี่ยน้ำราดเขาเรียกน้ำราด นะคะเนี่ย โอชามาทานข้าว ขอมาไม่ใช่เหรอนี่นี่นี่เห็นไหม เนี่ยโอชาโอเล่มา สองโอเลย น้ำนี่เราก็ใส่ตามชอบเลยนะคือพี่อ๋อยจะเอาเอ หอมใส่ลงไปในน้ำนิดนึงให้ให้มันมีเนื้อ นะนี่ คือใส่พอประมาณ แล้วเราก็จะทานทานกับข้าวได้ แล้วก็จะมีหอมเจียว หอมเจียวนะ เนี่ยหอมเจียวพี่อ๋อยจะใส่หอมเจียวโรยหน้านิดนึง นี่เห็นไหมคะ หอมเจียว มาโอชามาทานข้าวนี่แหละไข่ลูกสะใภ้ แต่งหน้าด้วยผักชี ผักชีโรยหน้า เนี่ยผักชีโรยหน้า
Can't do that because of the rain. And
เนี่ยเห็นไหมคะ
the forecast here is calling for rain and perhaps
อืม แล้วเนี่ยผักชีนี่ที่นี่นะมันจะไม่มีราก พี่อ๋อยก็จะเอาไอ้เนี่ยรากเนี่ยไปทำสามเกลอเนี่ยเวลาถ้าเราอยู่เมืองนอกเนี่ยคนที่อยู่เมืองนอกจะรู้เนี่ย
so much
เพราะว่าเรา
The latest here in Dawson
เอาก้านไปทำสามเกลอ
Back to you now.
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
The Mayfield, Kentucky
อ้าวเสร็จแล้วค่ะ ไข่ลูกสะใภ้เมนูขอมาจัดไปของน้องโอชากับน้องโอเล่นะคะ
Their class action lawsuit
โอเค ได้แล้วค่ะ ไข่ลูกสะใภ้ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ